โอเค กลับมาในครั้งนี้ กูมาเล่นซีรีส์ใหม่อีกแล้ว คือครั้งนี้ก็ผมมาลองเล่นอีก modpack หนึ่งนะ ซึ่ง modpack นี้นะก็มีชื่อว่า Cisco Medieval MC ซึ่งมันเป็น modpack เอาชีวิตรอดโลกยุคกลางนะครับผมของ Cisco เนาะ แล้วนี่เลือกอะไรเนี่ย ให้เลือกที่มาที่ไปเลยหมายถึงเลือกเผ่าพันธุ์เนี่ยนะ มนุษย์ สัตว์บนอากาศเลย Arachnid พวกแมงมุม พวกเอลฟ์ กอบลิน Elytrian Shulk เป็นตัว shulker เหรอมี slime ด้วย แล้วก็บาทหลวง ต้นไม้ อะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะเป็นพวก fairy ปะไซเรน คือตัวเหี้ยอะไรวะ มีนักรบด้วย knight มีชาว Ender Paladin โอ้โห นี่เกิดเป็นกวางเลยเนี่ย สัตว์ป่าธรรมชาติ โอ้โห มีนกด้วยแฮะ นกของ Paradise แล้วก็เอลฟ์ป่า ไอ้ก่อนหน้านั้นน่ะ High Elf มันคือเอลฟ์ชั้นสูงเหรอ ส่วนนี้ก็เอลฟ์ป่า โอ้มันโจรดิเหี้ย โอ้โห แบบมันเยอะมากจริงๆนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเลือกอันไหนนะ แต่ว่าผมขอเป็นคนธรรมดาแล้วกันนะ อันนี้อะไรเนี่ย มีพรสวรรค์ด้วยเหรอ พรสวรรค์มันมี เอาเป็นว่ากูเอา random แล้วกันนะ กูก็ไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนดีอะเพราะกูก็เพิ่งเข้ามาเล่นเหมือนกันนะนี่คือ class ของเราจะเลือกอะไรดีว่ามีทั้ง warrior explorer แล้วก็อื่นมากมาย กูขอเป็น warrior แล้วกัน กูชอบต่อสู้ โอเค โอ้ยเฮียคอมกูจะระเบิดช่วยด้วย โอเคดูเหมือนว่ากูน่ะจะเปิดมาในป่า โอ้เจ้าช่วยเฮียกูเกิดมาใกล้ dungeon เลยนี่หว่า โอ้ยเฮียทำไม frame rate กูมันขนาดนี้วะเนี่ย เดี๋ยวขอแป๊บนึง โอเค ในขณะนี้นั่นคือกูได้หนังสืออะไรต่ออะไรบ้างก็ไม่รู้ กูขี้เกียจอ่านนะเอาจริงอ่ะ เอาเก็บก่อนแล้วกันนะ นี่อะไรเนี่ย Ring of Seven Curse แหวนของคำสาปทั้งเจ็ดงั้นเหรอ นี่ก่อนนะ ทั้งเจ็ดบาปเจ็ดประการหรือเปล่าไอ้ mod นี่มีบาปเจ็ดประการด้วยเหรอ อันนี้อะไรวะเนี่ย Attribute แล้วก็มี Aptitude โอ้โห อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูเหมือนว่านี่กูจะใส่ได้ปะนี่อะไรอ่ะ Enigmatic Amulet โอ้มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ กูขี้เกียจอ่านอ่ะ เอาเป็นว่ากูจะใส่ไปแล้วกันนะ Ring of Seven Curse Ring of Seven Curse เนี่ยมันเหมือนจะ โอ้ไอสัตว์กูลืมอ่านไอ้เหี้ย มันบอกว่าถ้าเกิดว่าแหวนตัวเนี้ยเราใส่เข้าไปแล้วนะ มันจะติดตัวคุณไปตลอดเวลาเฮ้ยกูลืมอ่านไอสัตว์ไอ้แม่ง แล้วก็อันเนี้ย อันนี้เหมือนจะลด gravity นะ เหมือนจะลดแรงกระแทกเมื่อเราจะหล่นลงไปนะ เอาก็ใส่ก็ไปตรงชามนี่ไง มันจะเป็นสร้อยนะ โอ้ย คอมกูจะระเบิดอีห่าโอเค ทีนี้นะอย่างแรกที่กูต้องทำคือการตัดไม้ใช่ไหมนี่มีไม้เหี้ยอะไรไหมเนี่ย pine log กูคิดว่ากูขอเดินออกมาจากตรงนี้ก่อน กูรู้เลยไอ้พวกนี้มันคือ dungeon แน่ๆ ดูจากใน map ดิ ไอ้ตัวเหลืองๆนี่เหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิตม็อบอันตรายนะ กูขอเดินออกมาดีกว่าโอ้แล้วนั่นมันกระจุกอะไรวะนั่นนะม่วงๆอ่ะโอ้ บอกเลยว่าภูมิศาสตร์ที่นี่เนี่ยแม่งเหี้ยสุด โอ้ย แล้วคอมกูแม่งจะระเบิดอยู่ทุกเวลาเลยเหี้ยว้าวคืออะไรวะนั่นน่ะเดี๋ยวก่อนทำไมคอมกูมันอย่างงี้วะ เดี๋ยว คือแบบกูลองไปดูที่ setting เว้ย คือแบบ there's nothing we can do จริงๆเนี่ยเอาจริงนะ ก็ทนเล่นเป็นแหลกๆนี้ไปแล้วกัน นั่นมันต้นไม้อะไรอะสีม่วงๆอะมันประหลาดมากอะนะเฮ้ยนั่นอะไรอะ บูดำคุโรบุตะโอเคทีนี้กูต้องตัดไม้สินะโอ้โหเฮีย dungeon ว่ะโอเคขออนุญาตตัดไม้กันแล้วกัน เอาจริงนะเฮียรู้สึกว่าการตัดไม้อันนี้ทำไมมันรู้สึกว่ามันนานกว่าปกติวะเอาจริงนะกูรู้สึกงั้นเว้ยรู้สึกว่าการตัดไม้นะมันนานกว่าปกตินะใช่หรือเปล่าเนี่ยแต่กูคิดไปเองวะโอเคโอ้โหเฮียขนาดกูจะ craft ของไม่ยัง lag ไอ้เฮียกูต้องทำไงวะถึงมันจะหาย lag เนี่ยกูมีต้องทำใจอะครับขอขุดหินก่อนแล้วกันนะโอ้โหเฮียมีบ่อลาวาด้วยไอ้เฮียเสียงอะไรวะมึงเข้ามากูจามหน้ามึงนะกูพูดเลย มันอยู่ตรงไหนวะเสียงซอมบี้อะกูไม่รู้เลย ขอคุยก่อนโอ้โหเฮีย map ไม่โหลดโอ้ยเฮียกูไม่ไหวจริงๆว่ะกูจะปิดไปทุกอย่างเลยนะเนี่ยถ้าเกิดกูลองปิดนี้แหละโอ้โหนี่แค่แบบปรับไอ้พวกใบหญ้าพวกนี้ให้มันแบบต่ำๆนี่มันก็ยังทำให้แบบคอมกูมันลื่นขึ้นได้นะเนี่ยกูได้ขวานมาแหละมี twig ด้วย twig คืออะไรวะกิ่งไม้เหรอมันทำเป็นโอ้มันเอาทำเป็น stick ได้เอ้ยนั่นอะไรวะ มันคือแคมป์เหรอเฮ้ยบางทีอาจจะมีผู้รอดชีวิตคนอื่น อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยคอมกูจะระเบิดไอ้ห่า เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเห็นใช่ไหมเมื่อกี้มันคือ Pillager เว้ยไอ้เชี่ยเจอตอนต้นเกมกูตายแน่ๆกูพยายามที่จะไม่ยุ่งกับมันนะเหมือนจะไม่ตามมันนะ แล้วทำไมกูแค่วิ่งเนี่ยแล้วกูกระโดดสูงจังวะปกติก็ไม่มีอะไรเนี่ยนี่เดี๋ยวมันเป็นเหมือนมันจะมี epic fight ด้วยปะนี่ต้นไม้อะไร Silver Birch ทีนี้กูต้องทำไงวะกูต้องไปไหนวะเนี่ย เมืองยังใหญ่แน่นอนว่ากูจะไม่ยอมเข้าไปแน่นอนเพราะว่าตอนนี้กูไม่มีของอะไรเลย อย่าบอกนะว่ามันคือ dungeon เนี่ยคงไม่หรอกมั้งมันเหมือนจริงนะเว้ยมันมีลูกกรงด้วยอ่ะกูจะลองเข้าไปหรือจะอยู่ตรงนี้นิ่งๆชัดเลยเฮียว่านะมันใช่แน่ๆมันคือ dungeon เว้ยแต่ตรงนั้นมันมีเหมือนกับเป็นฟางข้าวอยู่มันก็เป็นฟางข้าวอยู่นะใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่กูขอไปหาดูหน่อย ตรงนี้มีเหล็กอยู่นะ อุ้ยเชี่ยตัวเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้หากูไม่ได้ทำอะไรมึงเลยไอ้เฮียมึงโกรธกูได้ไงวะกูไม่ได้ทำอะไรพวกแม่งเลยเฮ้ยจู่มึงมาโกรธกูไว้ผลนะมันบ่ใช่ตอนนั้นกูขุดต้นไม้เหรอวะมันยังไม่เลิกตามขอไปกันนั่นมันจะมีที่เราพักได้นะตรงนั้นมันคือฟางข้าวจริงปะ ไม่ใช่มันจะไม่ใช่นะมันจะเป็นแค่หญ้าสูงๆเฉยๆต้นไม้นั้นมันต้นไม้อะไรเดี๋ยวไอ้เหี้ยพึ่งขอหนีก่อนต้นไม้นั้นเดี๋ยวทีหลังนะขอหนีให้พ้นก่อนอันนี้มันได้โปรดเถอะอย่าเป็น dungeon เลยอย่าเป็น dungeon เลย มาสภาพนี้กูว่าใช่แน่นอนว่าใช่อ่ะมาสภาพนี้คือ dungeon แน่นอนกูเห็นหัวกะโหลกอยู่ในนั้นน่ะว่าใช่ยังไงก็ใช่สิ่งที่กูต้องตามหาตอนนี้ก็คือหมู่บ้านนะมันเสาอะไรวะเนี่ย กูไม่ขอยุ่งแล้วกันนะเดี๋ยวมันมีผีขึ้นมาแต่มันไล่ฆ่ากูแล้วไอ้เหี้ยมันใกล้มืดแล้วเดี๋ยวหมอกูจะหมดทางเลือกสินะกูต้องเข้าที่นี่แหละถึงมันจะดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจเถอะเหี้ยไม่มีทางเข้าไม่เป็นไรกูจะขุดกูต้องทางที่แมันแหลกๆเนี่ยแหละ ก่อนโอเคไหนๆก็ไหนๆแหละขอดูในแผนที่หน่อยเผื่อมีหมู่บ้านเฮ้ยนี่หรือเปล่าวะเฮ้ยนี่หมู่บ้านใช่ไหมเฮ้ยน่าจะใช่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปเลยเดี๋ยวก่อนกูขออ่าน quest ก่อนโอ้โหนี่ไงแหวน Enigma เนี่ยโอเคคือกูบอกเลยว่ากูเนี่ยแปลไม่ออกเว้ยเอาเป็นว่ากูกดอันนี้เอาแล้วกันโอเคกูไม่เข้าใจจริงด้วยโอเคนี่อะไรเนี่ย The Dark Power กูว่านะกูก็ไม่เข้าใจเหมือนเดิมอะรับ quest ไปนี่อะไรอ่ะ knowledge is power ความรู้คือพลัง blah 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 กูไม่เข้าใจว่ะอ่ะรับ quest ไปนี่อะไรบ้างวะเนี่ย enemy coin shop อ่ะเอา enemy ก่อนenemy เหมือนจะมีพวกบอสแล้วก็สิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่เยอะๆมาอ่ะอันนี้กูรู้แล้วไม่ต้องพูดเยอะ coin shop เหรอ champion coin เนี่ยเป็นของที่มีค่าโอเคไม่เป็นไรมากแค่นี้อาหารอันนี้ผมกูรู้อยู่แล้วแล้วนี่มันจะเฮียอะไรก็ไม่รู้มันเป็น passive skill tree ป่ะโอเคพอไป chapter ต่อไปครับโอ้โหไอเฮียนี่มันเฮียอะไรวะเนี่ยโหแล้วดูมันมีไอแบบนี้เป็นร้อยๆอันขอไปตามขั้นตามตอนเลยนะโอเคเริ่มจากอันนี้โอเค Adventure Begin การเดินทางเริ่มต้นใหม่โอเคโอ้โหนี่ไงนี่ไงของนี่ตั้งแยะเนี่ยกูได้ของนี่ตั้งแยะโอเคมามามาโอ้โหแล้วกูไปนั่งทำเป็นยาจกตั้งนานอันนี้เป็น Passive Skill Tree นะให้กดตัว O นะโอเคมันจะมี Passive Skill Tree นะใช่ไหมอ๋อนี่ไงเป็น Skill Tree ที่เป็น Passive ก็เราสามารถอัปเกรดได้เพื่ออัปเกรดชีวิตของเรานั่นเองโอ้มันเหมือนจะมีสายให้เลือกด้วยปะเหมือนจะมีเป็นสายครัว Blacksmith Miner Alchemist นักปรุงยา Hunter นักล่า แล้วก็ Enchanter เมื่อไหร่มันจะเช้าวะระหว่างนี้เนี่ยกูก็ลองเปิดดู quest ทีละอันก่อนแล้วกันนะโอเค New Adventure Begin โอเค อันนี้เสร็จแล้ว ทีนี้ Obtain Iron นะครับ ต้องหาเหล็กเนาะ เหล็กสำคัญมากๆเลย เพื่อที่จะเอาไปทำของอาวุธต่างๆ มากมายมาซึ่งตอนนี้นะสิ่งเดียวที่กูคิดได้นะก็คือ slash blade เว้ย อันจริงนะคือใน mod นี้นะครับ มันไม่มี slash blade แล้วนะครับ แต่ว่าผมลง mod เพิ่มเติมเข้าไปเองนะครับ รวมถึงไอ้ mod aptitude นี่ด้วย ผมก็ลงเองนะครับผมนะ กูจะฝ่าไปดีวะไปเร็วกูตั้งใจละกูจะฝ่าไปแหละอุ้ยเฮียแม่งบ้านโดนไฟเผามาแล้ว ออกไปกูจะนอน แล้ว เช้ายัง เอาเฮ้ยทำไมกูไม่นอนวะ นอนดิ เดี๋ยวก่อนนะมันก็ว่าไอ้แหวนเนี่ยทำให้เรานอนไม่หลับครับ เก็บของทั้งหมดเข้าไปในนี้ซะ มันจะฆ่าตัวตายยังไงดีวะเนี่ยขอลาก่อนทุกคน เออฆ่ากูฆ่ากูฆ่ากูเออ ทีนี้กูทำการนอน กูยังนอนไม่ได้ โอ้ย สิ่งที่กูน่าจะต้องทำนะก็คือกูน่าจะต้องเล่นใหม่อีกรอบ คือไอ้แหวนเนี่ยมันก็ช่วยกูหรอกแหละ แต่มันทำให้กูนอนไม่หลับไงเฮียสรุปคือกูจะต้องเริ่มเล่นใหม่นะ ตอนนี้นะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย